ถ่ายอีกแล้วเหรอ เอาจริงๆเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> ขี้เกียจถ่ายแล้วเอาจริงๆขี้เกียจถ่ายแล้ว เฮ้ยขี้เกียจด้วย เกียจละยังไง ไม่เอาผมขี้เกียจ I'm so lazy. I don't wanna record anything. Just wanna stay still. นั่งเฉยๆไปเรื่อย จะทิ้ง10 นาทีให้ไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม เห็นในกระจกวะ เห็นปะ จะ ทิ้ง10 นาที ใช่ใช่ ขนมปังว่าเอาดิ ขนมปังกันปังไว้ให้ ปังไว้ให้ แล้วอะไรวะ หมูหยองน้ำสลัดเอาดิ กินขนมปังกัน มากินกัน แต่เราไม่มีลูกน้องนี่ชีวิตลำบากนะ <laughs> เด็กแว้นไปอีก เพื่อนเขียวเขาบอกไว้ว่าอะไรวะ นี่มากินหน้าบ้านใครก็ไม่รู้ไม่สนเถอะ ขนมปังอะ บ้านใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จักอะ ไม่ใช่ซอยแถวบ้านอะ บอกว่าฟิตหุ่นน่ะดีแล้วคนใหม่ๆจะได้เข้ามา ทั้งที่ไอ้คนพูดอ่ะไอ้คนที่พูดมันยังกินเฟรนช์ฟรายกับเบอร์เกอร์แล้ว <laughs> กี่ชาติผอมมันเดินตากลมมันเดินอย่างเงี้ย เดินตากลม เดินตากลมเสร็จกลับบ้านไปกินชีสไปกินขนมปังไปกินเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไปเดินตากลมมึงเดิน10 ปีมึงก็ไม่ผอม <laughs> ไอ้หวานอ่ะ ตอนแรกขี้เกียจถ่ายตอนนี้ก็ยังขี้เกียจถ่ายเหมือนเดิม หวานอ่ะ น้ำตาลอ่ะ คนแก่เยอะเนาะ ขี้เกียจถ่าย ฝรั่งด้วย คนที่เราต้องเดินตามฝรั่งนะ แค่ไหนนะ แต่งตัวเซ็กซี่ใช้ได้ แค่ไหนวะ ไปละ เล่นกับแมวดีกว่า แมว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  น้องเคยเห็นเฮ้ยหมา หมา ลืมนะมันหมาไม่ใช่แมว หมูหยองอะ มีสิวขึ้นจมูกป่าวะ อ่า อิ่มแล้วอ่ะ ขึ้นหน่อยเฮ้ย มันเริ่มเลือดแล้วว่ะ ทำไงอ่ะ มันอ่ะ เริ่มเลือดละ เหนื่อย เดี๋ยวกลับบ้านมา เอาดิกลับบ้าน